สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่องม่อนจัดให้นะคะ สำหรับแนวทางของลาวพัฒนานะคะเพื่อนๆแนวทางลาวพัฒนา อรอบของวันที่ยี่สิบสองนี้นะคะรอบของวันที่ยี่สิบสองนี้เนาะ เลขเด่นนะคะ ลาวนะคะเด่นงวดนี้มันให้เป็น หนึ่งนะคะหนึ่งกับสี่นะคะเพื่อนๆ หนึ่งกับสี่เนาะก็จะมีเป็น หนึ่งสี่ หนึ่งสอง หนึ่งเก้า สี่เก้า สี่ห้า โอเคค่ะอันนี้คือเป็นแนวทางของ ลาวพัฒนานะคะเพื่อนๆถ้าผิดถูกยังไงนะคะมันก็ต้องขอโทษเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะสำหรับคนไหนนะคะที่เข้ามามันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม่อนในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ